สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ในรายวิชาภาษาไทยระดับชั้นป .3 วันนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ เตรียมหนังสือทักษะภาษาขึ้นมาด้วย แล้วก็ลูกก็เปิดหน้านี้นะคะ หน้า 57 แล้วลูกก็เขียนที่คุณครูตัวสีดำตรงนี้ลูกเห็นไหมคะ เตรียมทดสอบเขียนตามคำบอกนะคะคำในหน้านี้คุณครูจะใช้คำในหน้านี้นะคะ ทดสอบลูกในการเขียนตามคำบอกนะลูกนะ ลูกหยิบเล่มนี้มาเลยนะคะ ทันไหม เล่มที่คุณครูเอาขึ้นมาเนี่ยเรียกว่าทักษะภาษานะคะ แล้วก็เปิดที่หน้า 57 แล้วลูกก็เขียนตัวสีดำๆเนี่ยลูกตัวสีดำๆนะเห็นไหมคะที่ครูเขียนว่าเตรียมทดสอบเขียนตามคำบอก เจอไหมลูก เข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
ใครไม่เข้า
เข้าใจค่ะ
ใจถามคุณครูเลยลูก ใครไม่เข้าใจถามคุณครูเลยนะคะ ว่าเขียนอะไรยังไง
คุณครูขา
คะ
เตรียมทดสอบเขียนคำบอกนี้เขียนในสมุดหรือว่าเขียนในหนังสือเหรอคะ
เขียนในหนังสือตรงมุมว่างๆตรงไหนก็ได้เลยลูก
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
ครูเล่าเรื่องค่ะ
ค่ะลูก
คือที่เขียนตามคำบอกเขียนในสมุดใช่ไหมคะหรือว่าเขียนในหนังสือ
เดี๋ยวเราครูอธิบายใหม่นะ ในสมุดลูกเตรียมเขียนวันที่ไว้ให้เรียบร้อย ส่วนคำว่าเตรียมทดสอบเขียนตามคำบอกอันนี้ให้ลูกเขียนลงไปหนังสือทักษะภาษาที่หน้า 57 เลยค่ะ หนังสือทักษะภาษาของนักเรียนเล่มนี้ค่ะลูก เล่มนี้นะคะ แล้วก็เปิดไปที่หน้า 57 เข้าใจไหมลูก
เข้าใจแล้วค่ะครูดาว
เข้าใจค่ะ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจแล้วค่ะ
เมื่อเปิดไปถึงหน้า 57 แล้วนะคะ หน้า 57 แล้วลูกก็เขียนเลยค่ะ ตรงไหนก็ได้มุมสวยๆที่ลูกเห็นนะคะ ชัดเจนแล้วก็เขียนคำว่าเตรียมทดสอบเขียนตามคำบอก แล้วก็แบบฝึกหัดนี้มันมีต่อ2หน้า ลูกก็เขียนหน้าข้างหลังไว้ด้วยนะลูกนะ เข้าใจไหมคะลูกเขียนไว้ทั้งสองหน้านะ ที่เป็น รูปวิทยุแล้วหน้านี้ที่เป็นรูปหลอดไฟนะคะ ลูกเขียนไว้สองหน้าเลยนะคะ ที่มุมไหนก็ได้ที่ลูกสะดวกนะคะ ให้ลูกมองเห็นนะ
I A P E
ทันไหมคะ ทันไหมลูก ทันไหมที่ครูอธิบายทันไหมคะ
ทันค่ะ
ทันค่ะ
ค่ะโอเค ถ้าลูกเขียนทั้งสองหน้าเสร็จแล้วนะคะ เนื่องจากมันต่อกันลูกกดหนึ่งให้คุณครูด้วยนะ คุณครูได้ไปหน้าต่อไปนะลูกนะ ทีนี้ค่ะลูกมาที่หน้า เดิมของลูกก็คือประมาณหน้า 18นะคะหน้า 58ที่ตรงนี้เขียนเลยนะคะลูกที่มุมตรงนี้ นะคะหรือว่างๆตรงไหนลูกเขียนได้เลยค่ะว่าเตรียมทดสอบเขียนคำอ่าน นะคะลูกเตรียมทดสอบเขียนคำอ่าน หลายคนเก่งมากนะคะทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว คนที่เข้ามาทีหลังไม่ต้องตกใจนะลูกนะเดี๋ยว คุณครูจะทบทวนให้อีกรอบหนึ่งนะลูกนะ คนที่เข้ามาทีหลังนะคะยังไงเดี๋ยวคุณครูทบทวนให้อีกรอบหนึ่งนะคะ ต่อมาค่ะลูก เลื่อนต่อมาเป็นหน้า 59หน้า 59นะคะที่เป็น ให้เติมคำศัพท์ให้ตรงความหมายตรงนี้ลูกก็เขียนเลยค่ะเตรียมทดสอบเขียนคำและคำศัพท์ นะคะเตรียมทดสอบเขียนคำและคำศัพท์อันนี้มีสองหน้าต่อเนื่องนะลูกนะอันนี้มีสองหน้าต่อเนื่องนะคะมีหน้าที่59กับหน้าที่60เขียนเหมือนกันเลยนะลูก หน้าที่59กับหน้าที่60เขียนเหมือนกันเลยนะคะลูก มันเป็นสองตอนอยู่นะคะหน้าแรกมีข้อที่1ถึงที่4หน้าที่2มีข้อที่5ถึงที่10ลูกเข้าใจไหมลูก
เข้าใจค่ะเข้าใจ
ไม่เข้าใจถามเลยนะคะไม่เข้าใจถามเลยนะลูก
ค่ะ เข้าใจค่ะ
มัน
เข้าใจ
มีหน้า59กับ60นะลูกนะลูกเขียนเหมือนที่คุณครูขึ้นใน หน้าจอให้ตอนนี้นะคะว่าเตรียมทดสอบเขียนคำศัพท์เขียนคำและคำศัพท์ ทีนี้นะคะมาดู คลิปสั้นๆเป็นการทบทวนของระดับชั้นป.2 ของลูกนะคะเรื่องคำควบกล้ำตัววตัวลนะคะแล้วก็ตัวรอนะคะ เดี๋ยวนักเรียนจะได้ดูทบทวนนะคะได้ทบทวนก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาบทเรียน ครั้งก่อนที่ครูสอนลูกไปนะคะ
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้มีปริศนาคำทายมาให้เล่นกันด้วย ไหนใครอยากเล่นกันแล้ว ยกมือหน่อยครับ โอ้โห ยกมือกันเยอะอย่างนี้ก็ไปเล่นกันเลยครับ คำทายแรกนะ ฉันคืออะไร ตีได้เสียงดัง ตุ้มตะ ตุ้มปัง เสียงดังกังวาน และฉันในที่นี้ก็คือกลองครับ ฉันคืออะไร สัตว์ใหญ่ใช้งาน ไถนาคราดหวาน สองเขาน่ากลัว มาดูกันนะครับว่าที่คิดไว้จะถูกหรือเปล่า และฉันที่เป็นสัตว์ใหญ่ใช้งาน ไถนาคราดหวาด สองเขาน่ากลัวก็คือ ควาย ฉันคืออะไร เอาไว้เดินทาง สองล้อสองข้าง วัวควายลากไป นึกออกไหมครับว่าฉันคืออะไร และฉันในคำทายนี้ได้แก่เกวียนครับ ฉันคืออะไร ฟันไม้ในป่า แผนที่ไทยหนา รูปร่างคล้ายฉัน ได้เวลาฟังเฉลยกันแล้วนะครับ ฉันคืออะไร ฟันไม้ในป่า แผนที่ไทยหนา รูปร่างคล้ายฉัน ก็คือขวานนั่นเองครับ ฉันคืออะไร ถ่ายรูปได้งาม นับ1 2 3 เก็บภาพ เก็บวิว มาดูกันนะครับว่าจะทายถูกไหมว่าฉันคืออะไร เฉลยก็คือ กล้องถ่ายรูปครับ และสุดท้าย พวกเขาคือใคร เลือดเนื้อเชื้อไข ไม่อาจห่างไกล สายเลือดเดียวกัน มาดูกันนะครับว่าจะทายถูกไหมว่า เฉลยก็คือ ครอบครัวครับ น้องๆลองทายสิครับว่าคำว่ากลอง ควาย เกวียน ขวาน กล้องถ่ายรูปและครอบครัวเป็นคำอะไรระหว่างคำควบกล้ำกับคำผสม คำตอบก็คือ กลอง ควาย เกวียน ขวาน กล้องถ่ายรูปและครอบครัวเป็นคำควบกล้ำครับ มาถึงตอนนี้น้องๆคงอยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมคำเหล่านี้ถึงเป็นคำควบกล้ำ ถ้าอย่างนั้นเรามารู้จักกับคำควบกล้ำกันนะครับ คำควบกล้ำคือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกันโดยมีพยัญชนะรอเรือลอลิงวอแหวนอยู่ตำแหน่งที่สองเวลาออกเสียงจะออกเสียงควบกันเช่นคำว่าครอบครัว กลอง ขวาน เรามาดูการออกเสียงคำควบกล้ำจากตัวอย่างคำทีนี้กันนะครับเช่น ปรบมืออ่านว่าปรบมือ ครอบครัวอ่านว่าครอบครัว ข้าวเกรียบอ่านว่าข้าวเกรียบ พริกอ่านว่าพริก ขลุ่ยอ่านว่าขลุ่ย คราวนี้คนเก่งลองดูบทร้อยกรองต่อไปนี้แล้วลองหาดูนะครับว่ามีคำควบกล้ำซ่อนอยู่ที่ไหนบ้าง มือขวากวัดแกว่งไม้กวาด จะกวาดให้สะอาดจงได้ กวางอยู่ใต้ต้นกลางทุ่งกว้างไกล ควายคว้าไขว่ขวิดขวางคว้างเกะกะ
เอาทีนี้นะคะนักเรียนดูค่ะ ลูกเขียนเฉพาะคำที่เป็นคำคล้องจองลงในสมุดลูกนะคะ อันไหนที่ลูกคิดว่าเป็นคำคล้องจองเขียนลงไปเลยค่ะ เขียน1 2 3 4 5ลูกเลือกเอาเลยค่ะ ผิดถูกคุณครูไม่ว่านะคะ ให้ลูกเขียนลงมาดูว่าคำไหนบ้างที่เป็นคำคล้องจอง คำไหนบ้างที่เป็นคำควบกล้ำนะคะ ลูกโทษนะคะ ให้ลูกเขียนคำควบกล้ำนะคะ จากบทร้อยกรองอันนี้ให้เลือกมาเขียนนะคะ ว่าคำไหนบ้างเป็นคำควบกล้ำนะคะ มี1มี2มี3มี4แล้วแต่ลูกเลยว่าเข้าใจว่าอย่างไรนะคะ เขียนลงไปเลยค่ะลูก จากบทร้อยกรอง
ในสมุดใช่ไหมคะ
ในสมุดค่ะลูกในสมุดนะคะทำในสมุดนะคะ
ครูดาวเรืองค่ะ
ตอนนี้ อะไรนะคะลูก
เขียนเป็นแถวแล้วก็เขียนเป็น
เขียนยาวลงมาเลยค่ะลูก
ข้อหนึ่งข้อสองข้อสาม โอเคค่ะ
เอาเฉพาะคำครอเอาเฉพาะคำควบกล้ำนะคะเอาเฉพาะคำควบกล้ำเท่านั้นนะคะเขียนลงมา อันนี้ครูขอทบทวนความรู้เดิมนะคะอันนี้เป็นของป.2 ว่านักเรียนเข้าใจหรือแยกคำควบกล้ำถูกหรือไม่นะคะผิดไม่เป็นไรถูกก็ดีค่ะนักเรียนแต่ลองทบทวนดูนะคะถ้าไม่เข้าใจตรงไหนเดี๋ยวคุณครูจะได้สอนใหม่ให้ลูกแต่ตอนนี้ลองทำดูลองเลือกมาดูนะคะว่าอันไหนเป็นคำควบกล้ำเมื่อตะกี้ก่อนหน้านี้ในคลิปก็ได้อธิบายแล้วว่าลักษณะของคำควบกล้ำเป็นอย่างไร ลูกลองเลือกดูนะคะ เอามาเฉพาะคำควบกล้ำมีกี่คำ1คำ2คำ3คำเขียนเรียงลงมาพร้อมตัวเลขให้เรียบร้อยว่าลูกได้กี่คำนะคะ ใครไม่เข้าใจที่ครูอธิบายบ้างคะว่าเขียนแบบไหนยังไง ถามคุณครูได้เลยค่ะ มีไหมคะลูก มีใครไม่เข้าใจไหมคะว่าเขียนยังไงแบบไหนให้ลูกถามคุณครูได้เลยนะคะเมื่อตะกี้คุณครูให้ลูกเขียนวันที่ลงไปในสมุดแล้ว
คุณครูคะ
ค่ะ
คือ สมมติว่าคำว่ามือขวาเราต้องเขียนลงไปในสมุดคำว่าขวาอย่างเดียวหรือว่ามือขวาแล้วก็ขีดเส้นคำว่าขวาคะ
แบบนี้นะคะลูกดูนะคะมือขวามันเป็นคำเดียวกันไหมลูก สมมุติลูกเลือกคำว่ามือขวาพอลูกเขียนลงไปในสมุดลูกก็ขีดเส้นใต้คำที่เป็นคำควบกล้ำ
ควบกล้ำ
เข้าใจไหมลูก เข้าใจไหมคะ
เข้าใจแล้วค่ะ
แต่เขียนเรียงลงมา1 2 3 4 5นะลูกนะ ไม่ต้องเขียนเหมือนในแบบนี้นะลูกเข้าใจไหมคะไม่ต้องเขียนเหมือนในที่คุณครูขึ้นให้ดูตอนนี้เพราะมันเป็นบทร้อยกรองแต่พอลูกเขียนลงไปในสมุดลูกก็เขียน1
ค่ะ
2 3 4 5เรียงลงมาแล้วก็ถ้าอันไหนเป็นคำที่คู่กัน แล้วก็เป็นคำควบกล้ำลูกก็ขีดเส้นใต้คำนั้นเลย อันไหนที่ไม่ใช่คำควบกล้ำลูกก็ไม่ต้องเขียนลงไปเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
ค่ะมีคนไหนไม่เข้าใจอีกไหม มีคนไหนไม่เข้าใจอีกไหมลูก น้องไม่เข้าใจเหรอลูก น้องเข้าใจไหมคะ น้องแพงเข้าใจไหมลูกเห็นลูกยกมือไหมเมื่อกี้
เข้าใจค่ะ
ค่ะ น้องไม่เข้าใจเปิดไมโครโฟนถามคุณครูได้เลยนะลูกนะหรือถ้าใครไมโครโฟนเสียลูกพิมพ์มาในกล่องข้อความเลยนะคะคุณครูจะอ่านและได้ตอบได้นะ
ครูคะลอกลงไปก่อนหรือว่าแล้วก็ขีดเส้นใต้ลงไปเลยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะลูก ให้ลูกเลือกเฉพาะคำที่เป็นคำควบกล้ำ เขียนลงไปในสมุดของลูก ให้ลูกเลือกจาก บทร้อยกรองข้างต้นอันนี้ นะคะเลือกเฉพาะคำควบกล้ำเขียนลงไป บางคำถ้ามีคู่กันเช่นคำว่ามือขวาอันไหนเป็นคำควบกล้ำลูกก็เขียนในสมุดแล้วขีดเส้นใต้เอาเฉพาะคำควบกล้ำ เข้าใจไหมลูกใครยังงงถามครูได้นะ ใครยังงงถามครูได้นะลูก
คุณครูขา คำว่ามือขวาค่ะ
ค่ะ
คำว่ามือมันไม่ใช่คำควบกล้ำเขียนแต่คำว่าขวาใช่ไหมคะ
มือในคำประพันธ์เขาเอามือขวามาใช่ไหมลูกสมมุติลูกเอามือมาด้วยลูกก็ขีดเส้นใต้เฉพาะที่เป็นคำควบกล้ำ ลูกเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
สมมติลูกเอามือขวามาเลยแหละลูกเอาทั้งมือทั้งขวามาใช่ไหมลูกพอลูกเอามือกับขวามาลูกจะเลือกคำควบกล้ำลูกก็ขีดเส้นใต้เฉพาะคำที่เป็นคำสมมติว่ามือเป็นคำควบกล้ำลูกก็ขีดคำว่ามือหรือว่าขวาเป็นคำควบกล้ำลูกก็ขีดคำว่าขวาแค่คำใดคำหนึ่งที่เป็นคำควบกล้ำถ้าไม่ใช่คำควบกล้ำลูกต้องขีดไหม
ไม่ต้องค่ะ
ไม่ค่ะ
ไม่ต้องขีดเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมลูก
เข้าใจค่ะ
ค่ะ
ครูคะถ้าเกิดว่ามันมีคำซ้ำเราต้องเขียนอีกไหมคะ
ถ้ามีคำซ้ำไม่ต้องแล้วค่ะลูกถ้ามีคำซ้ำไม่ต้องเขียนก็ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็น คำคล้องจองนะคะที่แต่งขึ้นมา เพื่อให้ลูกเลือกคำควบกล้ำนะคะมาเขียนลงไปในสมุดนะคะเอาเฉพาะคำควบกล้ำ นะคะเขียนลงไปในสมุด ไม่ต้องลอกนะคะบทร้อยกลองนี้ลงไปทั้งหมด เขียนเลือกเฉพาะคำควบกล้ำเท่านั้น มีใครยังไม่เสร็จกด2ให้คุณครูค่ะ มีใครยังไม่เสร็จกด2ให้คุณครูนะคะเดี๋ยวคุณครูจะได้ไปต่อลูก มีใครไม่เสร็จช่วยกด2ให้คุณครูค่ะ มีใครอีกไหมคะที่ยังไม่เสร็จ มีใครอีกไหมคะที่ยังไม่เสร็จ มีใครอีกไหมคะที่ยังไม่เสร็จลูกกด2ให้ครูเลยค่ะ มีใครยังไม่เสร็จไหมคะน้องกดให้คุณครูเลยค่ะกด2ให้คุณครูเลยค่ะคุณครูจะได้รู้นะคะ หรือจะให้คุณครูอธิบายให้ใหม่ เอามาดูคลิปทบทวนอีกครั้งนะคะ มาดูคลิปทบทวนอีกครั้งนะลูกนะ เพื่อ ให้เพื่อนๆของเราบางส่วนที่ยังไม่เข้าใจ
อักษรควบรอเรือลอลิงวอแหวน สวัสดีครับน้องๆวันนี้มีปริศนาคำทายมาให้เล่นกันด้วย ไหนใครอยากเล่นกันแล้วยกมือหน่อยครับ โอ้โหยกมือกันเยอะอย่างนี้ก็ไปเล่นกันเลยครับ คำทายแรกนะ ฉันคืออะไร
หมดเวลาแล้ว
ตีได้เสียงดัง ตุ้มตะตุ้มปัง เสียงดังกังวาน และฉันในที่นี้ก็คือกลองครับ ฉันคืออะไร สัตว์ใหญ่ใช้งาน ไถนาคราดหวาด สองเขาน่ากลัว มาดูกันนะครับว่าที่คิดไว้จะถูกหรือเปล่า และฉันที่เป็นสัตว์ใหญ่ใช้งาน ไถนาคราดหวาด สองเขาน่ากลัวก็คือ ควาย ฉันคืออะไร เอาไว้เดินทาง สองล้อสองข้าง วัวควายลากไป นึกออกไหมครับว่าฉันคืออะไร และฉันในคำทายนี้ได้แก่
ฉันคือเทียน
เกวียน ฉันคืออะไร ฟันไม้ในป่า แผนที่ไทยหนา รูปร่างคล้ายฉัน ได้เวลาฟังเฉลยกันแล้วนะครับ ฉันคืออะไร ฟันไม้ในป่า แผนที่ไทยหนา รูปร่างคล้ายฉัน ก็คือขวานนั่นเองครับ ฉันคืออะไร ถ่ายรูปได้งาม นับ1 2 3 เก็บภาพ เก็บวิว มาดูกันนะครับว่าจะทายถูกไหมว่าฉันคืออะไร เฉลยก็คือ กล้องถ่ายรูปครับ และสุดท้าย พวกเขาคือใคร เลือดเนื้อเชื้อไข ไม่อาจห่างไกล สายเลือดเดียวกัน มาดูกันนะครับ
เวลาแล้ว
ว่าเฉลยก็คือ ครอบครัวครับ น้องๆลองทายสิครับว่าคำว่ากลอง ควาย เกวียน ขวาน กล้องถ่ายรูปและครอบครัวเป็นคำอะไร ระหว่างคำควบกล้ำกับคำผสม คำตอบก็คือ กลอง ควาย เกวียน ขวาน กล้องถ่ายรูปและครอบครัวเป็นคำควบกล้ำครับ มาถึงตอนนี้น้องๆคงอยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมคำเหล่านี้ถึงเป็นคำควบกล้ำ ถ้าอย่างนั้นเรามารู้จักกับคำควบกล้ำกันนะครับ คำควบกล้ำคือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกันโดยมีพยัญชนะรอเรือลอลิงวอแหวนอยู่ตำแหน่งที่สองเวลาออกเสียงจะออกเสียงควบกันเช่นคำว่าครอบครัว กลอง ขวาน เรามาดูการออกเสียงคำควบกล้ำจากตัวอย่างคำต่อไปนี้กันนะครับเช่น ปรบมือ ว่าปรบมือ ครอบครัวอ่านว่าครอบครัว ข้าวเกรียบอ่านว่าข้าวเกรียบ พริกอ่านว่าพริก ขลุ่ยอ่านว่าขลุ่ย คราวนี้คนเก่งลองดูบทร้อยกรองต่อไปนี้แล้วลองหาดูนะครับว่ามีคำควบกล้ำซ่อนอยู่ที่ไหนบ้าง มือขวากวัดแกว่งไม้กวาด จะกวาดให้สะอาดจงได้ กวางอยู่ใต้ต้นกรากทุ่งกว้างไกล ควายคว้าไขว่ขวิดขวากคว้างเกะกะ
นะคะเมื่อกี้คุณครูได้ทบทวนให้ฟังไปอีกหนึ่งรอบสำหรับเรื่องคำควบกล้ำนะคะ สำหรับวันนี้วิชาภาษาไทยนะคะก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะคะนักเรียนยังไงก็ลองไปทบทวนที่ลูกทำนะคะว่าถูกไหมแล้วเจอกันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ